เป็นโปรตีนที่มีเอนไซม์นะคะ แล้วก็มีกรดอะมิโนด้วยนะคะ ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายของเราให้แข็งแรงนะวันนี้ทุกท่านที่ว่าไม่มีแรงนะคะอ่อนเพลียนะคะ มาเติมเอ็นโปรพลัสของบริษัทมิกกุ๊ดของเรากันค่ะ
โอเค เรามาทานเอ็นโปรพลัสกันนะคะ น้องตูนวิธีการทานทานยังไงคะ เรามาชงดื่มกันเลยนะคะ ของเราดื่มแบบง่ายๆนะคะ
พัดค่ะชงแบบง่ายมากๆเลยเพียงแค่ฉีกซองนะคะ ใช้น้ำประมาณ หนึ่งร้อยซีซีนะคะนี้นะคะ เราสามารถชงดื่มแล้วก็ได้รับพลังงานทันทีจาก เอ็นโปรพลัสของเรานะคะ อันนี้นะคะไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยนะคะ คนที่ว่าไม่มีแรงสามารถทานชงดื่มปุ๊บนะคะ รับพลังงานทันทีเราจะมีแรงมากนะคะนี้ทำให้เรานั้นแข็งแรงและก็สดชื่นด้วยค่ะนะคนที่ว่าผิวนะคะ คนที่มีผิวเหี่ยวย่นนะคะ ผิวไม่แข็งแรง ผิวไม่ใส อันนี้เติมเอ็นโปรพลัสได้เลยค่ะ บอกเลยว่าผิวใสมากนะคะ เพราะตัวเองค่ะได้ทานมาตลอดนะคะ ตั้งแต่บริษัทออกมานะคะ ในระบบเลือดก็ดีมากๆเลยค่ะสำหรับเอ็นโปรพลัสค่ะเดี๋ยวชงให้ดูนะคะ
ค่ะ วิธีการชงนะคะ แค่ฉีกซอง เทลงไปในแก้วเชคเลยนะคะ เติมน้ำร้อนน้ำอุ่นก็ได้หรือว่าน้ำธรรมดาอุณหภูมิห้องก็ได้นะคะ เราสามารถทานแบบเย็นก็ได้แบบร้อนก็ได้นะคะ เอ็นโฟพลัสของเราค่ะ ฉีกปุ๊บเทปั๊บนะคะ ชงเลยค่ะ โอ้โห ปริมาณเยอะมากนะคะ อิ่มแบบเต็มๆเลยนะคะ ระหว่างมื้อก็ได้หรือว่า โอเคค่ะ คนเลยนะคะ อุ้ยกลิ่นหอมมากค่ะ หอมหอม อร่อย โอ้โห นะคะชงดื่มว้าย อืม อร่อยขอกินด้วยขอกินด้วยเออบอกได้เลยว่าสุดยอด
ดื่มปุ๊บใช้งานได้ปั๊บเลยค่ะ เพราะระบบไฮโดรไลซิสค่ะ
เอ้
ร้อยจังหูร้อยจังหู
บอกได้เลยว่าอร่อยมาก
นะคะเดี๋ยวท่านที่ว่าข้อเข่าไม่ดีนะคะ เส้นเอ็นยึดเส้นเอ็นติดนะวันนี้จะมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่มาเสิร์ฟให้กับทุกท่านนะคะ ใครที่ว่าเส้นเอ็นไม่ดีไม่แข็งแรง นั่งก็โอย ลุกก็โอยไม่ไหวแล้วมาทางนี้ค่ะ อันนี้นะคะมีคอลลาเจนเดี๋ยวจะให้พี่เบนตาของเราแนะนำนะคะ
โอเคค่ะสำหรับสาวๆขอมือหน่อย สาวๆหนุ่มๆใครอยากสวยหันมาทางนี้ อันนี้นะคะวันนี้จะนำเสน คอลลาเจนนะคะจากนิกฟู้ดของเรานิคอลาพลัสค่ะ เอ๊ นิคอลาพลัสนะคะทำไมเป็นถึงเลือกต้องนิคอลาพลัสเพราะว่าที่นี่นะคะเติมเต็มให้กับชีวิตเติมเต็มให้กับสุขภาพของเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่านิคอลาพลัสของเรานะคะมีสารสกัดถึงสิบเก้าชนิดเลยทีเดียวนะคะเยอะมากๆเลยและที่สำคัญนะคะ เรานะคะเมื่อดื่มนะคะเราจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างเพราะว่าในนี้นะคะมีคอลลาเจนไทเพปไทด์และไดเพปไทด์ด้วยนะคะ เพราะการที่มีคอลลาเจนไดเพปไทด์มันจะช่วยในเรื่องของกรดอะมิโนด้วยการดูดซึมนั่นเองทำให้มีการดูดซึมได้ง่ายกินปุ๊บนะคะผิวเด้งหน้าเด้งว้า เด้งค่ะเด้งไหมคะ ที่ดีนะคะเข่าก็เด้งค่ะ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะคะไม่ใช่สวยเฉพาะแค่สาวๆนะคะคุณป้าคุณอาคุณย่าคุณยายนะคะดื่มปุ๊บนะคะได้ข้อเข่าที่ดีไม่ต้องลุกก็โอยนั่งก็โอย โอเคนะคะวิธีการชงของง่ายๆนะคะฉีกซองปุ๊บนะคะฉีกซองเลยค่ะ เอ้ยมีคนขอกินด้วยอ่ะ ใส่ในนี้เลยค่ะฉีกฉีกโอ้ได้แล้วค่ะได้แล้ว โอเค เรามาดูกันนะคะเรามาดูเราจะต้องเช็คก่อนเอาใส่ในนั้นเลยค่ะใส่เลย นิโคล่าพัทของเรานะคะไม่ใช่ว่าแค่หอมค่ะกลิ่นหอมไม่มีกลิ่นคาวจากปลาด้วยนะคะเพราะของเรานะคะ สกัดจากตระกูลเบอร์รี่ด้วยนะคะซึ่งมีวิตามินซีสูงมากๆนะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะ shake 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 นะคะเป็นน้ำ shake สีชมพูสวยไหมคะ และที่สำคัญนะคะของเราไม่ได้ผสมแป้งมันไม่มีการตกตะกอนเลยนะคะเห็นไหมใส่นิ้งเลยค่ะแล้วก็เราสามารถดื่มได้เลยชงกับน้ำเย็นก็ได้น้ำอุณหภูมิห้องก็ได้นะคะอยากกินไหมคะ โอเค เราเปิดเลยเปิดเลยนะคะ นะดูสีนะคะ เห็นไหมคะสวยไหมคะสี โอ้โห โอ้ยเฉพาะกลิ่นก็หอมมากอย่าเพิ่งค่ะ <laughs> ให้พรีเซนเตอร์กินก่อนนะคะ อืม อร่อย สดชื่นมากๆเอาละค่ะ น่าจะงู โอเคค่ะ สรุปแล้วนะคะว่าอร่อยใช่ไหมคะ โอเค สรุปว่าทั้ง N Pro Plus และก็คอลลาเจนของเรานะคะ เมื่อท่านมีปัญหาปวดข้อปวดเข่าหรือว่าอยากสวย อยากหน้าเด้ง อยากหน้าเด็กนะคะ ก็ต้องนิโคลาพลัสและก็ N Pro เราต้องทานคู่กันเพราะสองอย่างนี้ก็คือโปรตีนนั่นเองนะคะ ช่วยในเรื่องของปวดข้อปวดเข่าอยากสวยอยากงามต้องนิโคลาพลัสและ N Pro ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ